รัฐบาลมีนโยบายการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน เนื่องจากปัญหายาเสพติดมีความซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ค้าและผู้ซื้อมีการปรับตัว รวมถึงวิธีการสร้างช่องทางติดต่อการซื้อขาย โดยผ่านสื่อออนไลน์ รวมถึงขั้นตอนการผลิต ยังมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้สามารถผลิตได้จำนวนมากขึ้น อีกทั้งยังมีการสร้างแรงจูงใจ ลดราคาให้กับผู้เสพอีกด้วย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติด และมีเป้าหมายหลัก คือลดจำนวนผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ลดอาชญากรรม และตัดวงจรผู้ค้าให้ครบทุกมิติ จึงได้มีการจัดทำโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยได้มอบหมายให้พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่งมอบภารกิจสำคัญนี้ ดำเนินการทั่วประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนการจัดทำโครงการและงบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ หลังจากที่ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญครั้งนี้ ได้มีการขับเคลื่อนโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกำชับพลตำรวจตรีนพเก้าสมนัส ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ส่งมอบโครงการดังกล่าวให้สถานีตำรวจภูธรทั้ง สามสิบ แห่ง รับมอบโครงการและดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายทันที และได้สั่งการให้พันตำรวจเอกธีรวัฒน์นุมานิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกณัฐวันเพ็ญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง พันตำรวจโทประชาชาติใจคง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง หัวหน้าชุดปฏิบัติการ พร้อมทั้งชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางทุกคน ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่เป้าหมายคือ บ้านนาอ่างทองหมู่เจ็ด ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีกำหนดระยะเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว มีข้อมูลการแพร่ระบาดยาเสพติด อยู่ในระดับที่รุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาในชุมชนอย่างมากมาย ประชาชนตกอยู่ในภาวะแห่งความทุกข์ ทั้งกายและใจ ความหวังของทุกคนที่จะทำให้ชุมชนรอดพ้นไปจากยาเสพติดจึงเป็นไปได้ยาก จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พันตำรวจเอกณัฐวันเพ็ญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง พร้อมคณะชุดปฏิบัติการ และนำโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้แจงแนวทาง รวมถึงเป้าหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้กับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ให้เข้าใจในเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกระบวนการของการทำงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง ที่ใช้ขั้นตอน ซี บี ที เอ็กซ์ หรือชุมชนบำบัด ทำให้ชุมชนบ้านนาอ่างทอง จากที่เคยสิ้นหวัง กลับมามีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามขั้นตอน ซี บี ที เอ็กซ์ หรือชุมชนบำบัด โดยมีขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ประชุมร่วมกับอำเภอ หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง วางแผนตั้งชุดปฏิบัติการ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ดำเนินพิธีเปิดโครงการและการประชาคม จัดให้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ประชาคมบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่สืบสภาพชุมชน พบปะแกนนำและแสวงหาความร่วมมือ ขั้นตอนที่สอง ขั้นปฏิบัติการ การเข้าพื้นที่สร้างแนวร่วม การเอ็กซเรย์ในพื้นที่ การกลั่นกรองบุคคล ครัวเรือน ผลที่ได้คือ สามารถค้นหาผู้เสพในพื้นที่บ้านนาอ่างทอง และพื้นที่ไข่ขาว จำนวน เจ็ดสิบสอง ราย โดยทั้ง เจ็ดสิบสอง รายนั้น มีความสมัครใจเข้าร่วมโครงการ นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดกับฝ่ายสาธารณสุข พบแพทย์อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการจดทำบันทึกข้อมูลผู้เข้ารับการบำบัด ในระบบชุมชนยั่งยืนออนไลน์ และจากความร่วมมือบูรณาการ ทำงานทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็ง มีการจัดประชุม วางแผน มอบหมายหน้าที่ ลงพื้นที่พบปะชุมชน รวมถึงได้จัดกิจกรรมให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเสริมสร้างสภาพร่างกายและจิตใจ เช่นกิจกรรม นำผู้เข้ารับการบำบัดพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมครอบครัวชุมชนบำบัด กิจกรรมกีฬาบำบัด กิจกรรมศาสนาบำบัด กิจกรรมดนตรีบำบัด และกิจกรรมอาชีพบำบัด เป็นต้น อีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญคือกิจกรรมผ้าป่าเบาะแส โดยชุมชนแจ้งข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับนักค้ารายสำคัญ ทำให้ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสามารถขยายผลจับกลุ่มผู้ค้าคนสำคัญได้ นอกจากผ้าป่าเบาะแสแล้ว ยังมีโครงการเยาวชน เอฟ บี ไอ วัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด รณรงค์ไม่ให้มีนักเสพหน้าใหม่เกิดขึ้น และช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับสมาชิกในชุมชน ทำให้บ้านนาอ่างทองหมู่เจ็ด เตรียมประกาศเป็นพื้นที่ชุมชนสีขาว พร้อมทั้งรับมอบบัตรพลเมืองสีขาว ป้ายครัวเรือนสีขาว ป้ายคุ้มสีขาวอย่างเป็นทางการ ขั้นตอนที่สาม ขั้นส่งต่อความยั่งยืน หลังจากที่ได้ขับเคลื่อนดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง พร้อมกับภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน เตรียมส่งต่อความยั่งยืนให้กับชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง สรุปผลผู้เสพที่เข้ารับการบำบัด แยกประเภทของผู้ที่สามารถลดละเลิกการใช้ยาเสพติด ประสานฝ่ายสาธารณสุข และคณะกรรมการประจำคุ้มของแต่ละคุ้ม ร่วมกันจัดทำตาราง การพบปะพี่น้องประชาชน รวมทั้งจัดทำแผนการตรวจเยี่ยม ติดตามสุขภาพของผู้เข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลการประเมินดังต่อไปนี้ ผู้เข้ารับการบำบัดจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย แบ่งออกเป็นกลุ่มสีเขียวเลิกเสพจำนวน สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดแปดสาม สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับครอบครัว และมีชีวิตที่ดีในสังคม กลุ่มสีเหลือง ติดตามรักษาในชุมชนจำนวน เก้า ราย คิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขารับการบำบัด ร่วมกิจกรรม ซี บี ที เอ็กซ์ อย่างต่อเนื่องด้วยความสมัครใจ และมีแนวโน้มเลิกใช้ยาเสพติดในที่สุด กลุ่มสีแดง ติดตามรักษาอย่างเข้มข้น จำนวน ยี่สิบ ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด สามารถดูแลควบคุมไม่ให้ก่อเหตุความรุนแรงภายในชุมชนได้ โดยใน เจ็ดสิบสอง รายนี้ มีผู้ไม่มาเข้าร่วมโครงการ เจ็ด ราย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง ได้ออกคำสั่งให้ติดตามจับกลุ่ม และมีผู้ไปทำงานที่กรุงเทพมหานครจำนวน สาม ราย รวมเป็น สิบ ราย คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดแปดแปด สอง ส่งเสริมความมั่นคง ให้กับผู้เข้ารับการบำบัด เพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ด้านการส่งเสริมอาชีพ นายประหยัดเพชรสังฆาต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำม่วง รับหลักการในการส่งเสริมอาชีพให้ผู้บำบัด เพื่อให้มีทักษะฝีมือความรู้ความสามารถ มีทัศนคติที่ดี และเป็นที่ยอมรับในสังคมต่อไป สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง ฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ร่วมกับผู้นำชุมชน บูรณาการทำงานร่วมกัน จัดทำแผน ตารางเวร มีคำสั่งออกปฏิบัติงานอย่างชัดเจน โดยชุมชนร่วมกับตำรวจ จัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกวัน ป้องกันการเกิดปัญหาภัยอาชญากรรม หรือเหตุที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนภายในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการคุ้มทุกคุ้ม สี่ ประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานให้กับชุมชนอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติด สำหรับเป้าหมายหลักของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่บ้านนาอ่างทองหมู่เจ็ด พบว่ามีแนวโน้มหยุดการใช้ยาเสพติดในระดับที่ดีขึ้น สามารถควบคุมกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการทางจิต ไม่ให้ก่อเหตุหรือความวุ่นวายภายในชุมชนได้ รวมถึงจุดขบวนการและตัดวงจรยาเสพติดกับผู้ค้ารายสำคัญในพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมาจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก